ทำท่าไหนผู้หญิงเสร็จ สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับมาฝากทั้งสาวๆและหนุ่มๆที่เป็นแฟนรายการถือว่าเป็นโบนัสพิเศษเลยก็แล้วกันนะครับ โดยเฉพาะสาวๆคนไหนที่มีปัญหาเสร็จยากเสร็จช้าไม่เสร็จนะฮะก่อนอื่นเลยผมอยากให้คุณลองสังเกตน้องสาวของคุณดูนะครับสาวๆเนี่ยลองสังเกตน้องสาวของคุณดู หรือจะให้แฟนคุณช่วยสำรวจหรือช่วยสังเกตด้วยก็ได้นะฮะจะได้รู้ว่าน้องสาวของคุณเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไง ถ้าน้องสาวของคุณมีลักษณะคว่ำลงนะครับหรือช่องคลอดอยู่ค่อนไปทางต่ำหรือค่อนไปทางก้นเนี่ยอันนี้ผมแนะนำเลยว่าให้สาวๆลองใช้ท่า doggy ขณะที่ปฏิบัติกิจ หรือตอนช่วงที่ใกล้จะเสร็จ คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยมิชชันนารีหรือท่าอยู่บนหรือท่าอะไรก็ได้ แต่เวลาที่ใกล้จะเสร็จเนี่ยลองไปใช้ท่า doggy ดู ที่สำคัญถ้าแฟนคุณเวลาน้องเคเขาแข็งตัวแล้วลักษณะของน้องเคเขาตั้งตรงแบบนี้ หรือชี้ขึ้นแบบนี้นะฮะโอ้โหมันจะ match กันพอดีกับลักษณะน้องสาวของคุณเลยทีเดียวนะครับและยิ่งพอคุณมีเพศสัมพันธ์ในท่า doggy ตอนที่คุณกำลังเกิดความรู้สึกมากๆเนี่ยนะฮะในจังหวะที่สม่ำเสมอความรุนแรงที่ชอบเหมือนกันทั้งสองแบบนะฮะบางทีถ้าคุณชอบแบบโรแมนติกเนิบๆคุณก็บอกแฟนคุณไปว่าพี่ขอเนิบๆช้าๆแน่นๆนะคะหรือถ้าคุณชอบเร็วๆแรงๆคุณก็สามารถร้องขอเข้าไปเลยพี่อย่าหยุดพี่เร็วๆพี่แรงอีกแรงอีกแรงอีกนะฮะเราสามารถบิวคู่ของเราได้อยู่แล้วเพื่ออะไรเพื่อจะได้ท่าลีลาและความต้องการที่มันตรงกับใจเรานะครับอย่างที่ผมบอกถ้าน้องสาวคุณมีลักษณะเหมือนที่ผมอธิบายไปในตอนต้นและน้องเคของแฟนคุณมีลักษณะเหมือนที่ผมอธิบายไปตอนต้นลองไปทำท่านี้ดูเวลาใกล้จะเสร็จแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยเสร็จได้ง่ายขึ้นและผู้ชายของคุณจะมีความรู้สึกถูกสัมผัสภายในเสียวง่ายตามคุณไปด้วยแล้วบางทีอาจจะทำให้เกิดการเสร็จไล่เลี่ยกันหรือที่เราเรียกว่าเสร็จพร้อมกันเกิดขึ้นกับคุณได้ก็ได้นะฮะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำส่วนถ้าใครที่แบบว่าเอ๊ะไม่รู้จุดเสียวของตัวเอง น้องสาวของเราเสียวตรงไหนนะต้องเข้าไปลึกแค่ไหนถึงจะเสียวนะหรือเข้าตื้นๆหรือแรงหรือเบานะอยากเสร็จผมแนะนำให้สาวๆใช้ท่าอยู่บนไม่ว่าจะเป็นการที่คุณอยู่บนโดยหันหน้าออกไปทางปลายเท้าผู้ชายหรืออยู่บนแบบหันหน้าเข้าหาผู้ชายก็ตามนะครับเวลาคุณอยู่บนเนี่ยให้คุณลองหมุนเอวหมุนสะโพกคุณดูนิดนึงนะครับระหว่างที่น้องเคของผู้ชายอยู่ภายในน้องสาวของคุณเนี่ยคุณลองหมุนหาองศาดูว่าเอ๊ะจุดไหนที่พอเราขยับตัวไปโดนเนี่ยแล้วเราเกิดความรู้สึกเสียวซ่านภายในนั่นแหละคือจุดนั้นแล้วพอเราหาจุดเสียวเจอปุ๊บนะครับค่อยขย่มนะฮะขย่มหรือขยับตัวไม่ว่าจะข้างหน้าข้างหลังขย่มขึ้นลงอะไรก็ตามที่มันทำให้เราเพิ่มความเสียวจากภายในมากขึ้นแล้วทำไปเรื่อยๆในจังหวะที่เราชอบนะครับถ้าอยู่บนจะช่วยให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดได้ง่ายมากที่สุดในบรรดาท่ารักทั้งหมดเพราะเป็นท่าที่ผู้หญิงสามารถเรียนรู้และเข้าใจความรู้สึกความต้องการหรือความสยิว เสียวซ่านภายในได้ด้วยตัวเองนะฮะสาวๆคนไหนอยากเรียนรู้เทคนิควิธีการหรือขั้นตอนในการทำให้ตัวคุณเนี่ยถึงจุดสุดยอดหรือเสร็จมากกว่านี้นะฮะผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Fin Therapy คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ผมรังสรรค์ขึ้นมาเพื่อช่วยให้ผู้หญิงแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเสร็จโดยเฉพาะผู้หญิงเสร็จช้าผู้หญิงเสร็จเร็วผู้หญิงไม่เสร็จผู้หญิงไม่รู้จุดเสียวของตัวเองผู้หญิงไม่รู้วิธีการทำให้เสร็จมาเรียน Fin Therapy แล้วคุณจะเสร็จได้ง่ายขึ้นสนใจทักมาที่ LINE @TennoVic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วเจอกันครับ